ปากนะคะ เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากนะคะ ซึ่งกำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ โรคนี้จะเกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่มลำไส้ของคนนะคะ จะพบในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปีค่ะ อาการของโรคมือเท้าปากนะคะ มีไข้ 2-4 วัน อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร เจ็บภายในปากและคอนะคะ ปวดเมื่อยตามตัวคล้ายไข้หวัดนะคะ มีจุดหรือผื่นแดงอักเสบที่ลิ้น เหงือก กระพุ้งแก้มฝ่ามือ ฝ่าเท้า หรือที่ก้นนะคะ ต่อมาผื่นนี้ก็จะกลายเป็นตุ่มพองใสๆลอกๆ จะเป็นสีแดง แล้วก็แตกออกเป็นแผลหลุมตื้นๆนะคะ ซึ่งถ้ามีอาการซึมไม่รับประทานอาหารและน้ำลายไหล และอาเจียนบ่อย ควรรีบพาไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ภาวะแทรกซ้อน ผู้ป่วยที่เป็นเด็กเล็กๆ หรือผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ อาจจะเป็นโรคไข้สมอง อาจจะเป็นโรคสมองอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบ อัมพาต กล้ามเนื้อปวกเปียก กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ซึ่งอาจเสียชีวิตได้นะคะ การป้องกันโรค ดูแลรักษาความสะอาดทั่วไป รับประทานอาหารสะอาด ปรุงใหม่ๆ ควรใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหาร หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วย ไม่ควรอยู่ในที่แออัด หรือที่ที่เด็กๆ อยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ควรตัดเล็บเด็กให้สั้น หมั่นล้างมือบ่อยๆ ทำความสะอาดพื้น เครื่องใช้หรือของเล่นเด็กอย่างสม่ำเสมอ ถ้าพบว่าเป็นโรคมือเท้าปาก ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ